กำหนดรูปสามเหลี่ยม ที่มีขนาดของด้าน ยาว สี่ หก A เซนติเมตร ถ้า A เป็นจำนวนเต็ม แล้วจะมีรูปสามเหลี่ยมที่เป็นไปได้กี่รูป ให้เส้นสีแดงยาว หก เซนติเมตร เส้นสีเขียวยาว สี่ เซนติเมตร เส้นสีดำคือ A ยาว สอง เซนติเมตร ไม่สามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมจากเส้นตรงสามเส้นนี้ได้ เพราะเส้นสีเขียวบวกเส้นสีดำจะได้ความยาวเท่ากับเส้นสีแดง สอง บวก สี่ ได้ หก จะได้เส้นตรงซึ่งยาว หก เซนติเมตร สองเส้นวางซ้อนกัน ถ้าเพิ่มความยาวของเส้นสีดำคือเพิ่มค่าของ A จาก สอง เป็น สาม จะสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ เพราะความยาวของเส้นสีดำบวกความยาวของเส้นสีเขียว มากกว่าความยาวของเส้นสีแดง สาม บวก สี่ ได้ เจ็ด ซึ่งมากกว่า หก คุณสมบัติข้อนี้ของสามเหลี่ยมคือ ผลบวกของความยาวด้านประกอบมุมยอด จะมากกว่าความยาวฐาน ไม่ว่าจะใช้ด้านไหนเป็นฐาน คุณสมบัติข้อนี้เป็นจริงเสมอ ถ้าใช้เส้นสีเขียวเป็นฐาน ด้านประกอบมุมยอดคือเส้นสีแดงกับเส้นสีดำ หก บวก สาม ได้ เก้า มากกว่า สี่ ถ้าใช้เส้นสีดำเป็นฐาน ด้านประกอบมุมยอดคือเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียว หก บวก สี่ ได้ สิบ ซึ่งมากกว่า สาม เมื่อเพิ่มความยาวของเส้นสีดำออกไป รูปสามเหลี่ยมจะมีพื้นที่มากขึ้น ถ้ายืดความยาวของเส้นสีดำออกไปเรื่อยๆ พื้นที่รูปสามเหลี่ยมก็จะเพิ่มขึ้นตามไปใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ อย่าลืมว่าเส้นสีแดงและเส้นสีเขียวไม่ได้ยืดตามเส้นสีดำ ถ้าฐานของสามเหลี่ยมยาวขึ้นโดยที่ด้านประกอบมุมยอดยังคงเท่าเดิม รูปสามเหลี่ยมจะเตี้ยลง ส่วนสูงของสามเหลี่ยมจะลดลงเรื่อยๆ จนกลายเป็นศูนย์ในที่สุด เมื่อ a มีค่าเท่ากับ สิบ เพราะว่า หก บวก สี่ ได้เท่ากับ สิบ จะได้เส้นตรงซึ่งยาว สิบ เซนติเมตร สองเส้นวางซ้อนกัน จะเกิดรูปสามเหลี่ยมได้เมื่อ a มีค่ามากกว่า สอง แต่มีค่าน้อยกว่า สิบ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง สอง และ สิบ คือ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ด จำนวน นำไปสร้างรูปสามเหลี่ยมได้ เจ็ด รูป คำตอบคือข้อ สอง